ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ได้มานะคะ บ้านเรานะคะ ทุกคนนะคะ เรามานะคะทางตรงนี้ก็คือไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคนนะคะ ตรงนี้เรายังไม่เคยมา แต่ว่าเป็นบ้านเกิดเรานะคะ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนเฮ้านะคะ ทุกคนนะคะ ที่เรานะคะ ก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ทางเดินนะคะ ทางเดิน อันนี้ทางเดินเข้าไป นะคะ นะคะ ทุกคนนะคะ นี่ทางเดินเข้าไปนะคะ นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่วัดนะคะ ทุกคนนะคะ นี่วัดนะ จริงนะคะ ทุกคนนะคะ วัดเราด้วยมาทางนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ข้างหลัง นี่ตรงร่มรื่นมากทุกคนร่มรื่นมากว่านี่สระนะคะ ทุกคนนี่สระ นี่เห็นไหมลำตัวท่านนะคะลำตัวท่านนะคะปู่ศรีสุโธสีทองนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นบ้านเหล่าวิชานะคะ บ้านเหล่าวิชา ทางอันนี้ทางไปนะคะ ทุกคนอันนี้ทางไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทางจะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ถือว่าเป็นบ้านเกิดเท่าทุกคน แถวนี้ก็เป็นบ้านเกิดนะมาออนก็นะคะ แต่ก่อนก็เคยมาเรียนหนังสือแถวนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ถือว่านะคะ ก็ได้ นิมิตหมายที่ดีนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ทางเดินเข้าไปนะคะ ทางเดินเข้าไปนะ มาพาเดินเข้าไปทุกคน มาแล้วนะคะ ทุกคนมาเจอองค์ปู่ท่านแล้วนะคะ มาเจอองค์ปู่ท่านแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นนะคะ บ้านเหล่าวิชานะคะ ทุกคนบ้านเหล่าวิชาคำสีดา ที่เรานะคะ ปู่ศรีสุโธนะคะ ทุกคน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคนนะคะ ไหว้ปู่กันนะคะ เราเดินเข้ามาแล้วทุกคนนะคะ มากราบองค์ปู่ท่านนะคะ อันนี้เราใช้มือถือนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่มีไม้จับสั่นนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของปู่ศรีสุทโธนะคะ ห้ามโยนเหรียญโดยเด็ดขาดนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ห้ามโยนเหรียญโดยเด็ดขาดนะคะ ปู่ศรีสุทโธนาคราชนะคะ ทุกคนนะคะ ตั้งอธิษฐานพร้อมกันนะคะ ทุกคนนะคะ กายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมินะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็นะคะขอบคุณทุกคนทุกการรับชมนะคะ ทุกคนตรงนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมทุกคนศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นวัดคำสีดานะคะ ทุกคนนะคะ วัดคำสีดาบ้านเหล่าวิชานะคะ ที่บังออนคุยให้ฟังนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นองค์ปู่ท่านนะคะ เป็นองค์ปู่นะคะ ตรงนี้ก็นะคะ ทุกคนที่กราบไหว้นะคะ อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นองค์พระประธานนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ถัดไปนี่ก็เป็นป่านะคะ ทุกคนนะคะ ป่านะคะ อันนี้ก็เป็นป่านะคะ ทุกคนนะคะ เราก็ได้มาบ้านเกิดเมืองนอนเฮาทุกคน ตรงนี้ก็เป็นบ้านเกิดนะคะ บ้านเกิดของบังออนนะคะศิษย์ปู่นาคราชเช่นกันนะคะ ทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนนะคะ เราก็ได้กลับบ้านนะคะ ทุกคนเขาก็ได้มาหาปู่เพิ่นนะคะ ทุกคนมาไหว้ปู่เพิ่นนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใครกดคลิปนี้นะคะ ก็นะคะ สาธุสาธุทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ